ดีค่ะ ผักบ้านๆกับแม่ไหมนะคะ วันนี้แม่ไหมจะพามาทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ แล้วก็ปั่นกับน้ำผึ้ง มาดูวิธีการปั่นที่แบบว่าให้ประโยชน์สูงสุดค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ต้มนะคะ เดี๋ยววิตามินเขาหาย นี่แม่ไหมก็คือไปล้าง ไปล้างยางออกให้หมดแล้วก็ ก็ผ่าแล้วก็เอาเมล็ดออกนะคะเนี่ย แล้วเราก็จะไปล้างอีกทีนึงค่ะ เผื่อมียางค้างอยู่ที่เวลาเราผ่านะคะ เพราะว่าจะทำให้ขมคันนิดๆได้ค่ะ แล้วก็แม่ไหมก็ได้น้ำผึ้งแท้มาจากแพร่นะคะ เพื่อนเขาไปแพร่ค่ะ บ้านเขาอยู่แพร่เขาก็เลย แม่ไหมก็เลยสั่งซื้อเขาค่ะ น้ำผึ้งแท้ค่ะน้ำผึ้งแท้เนี่ยกลิ่นเขาจะหอมเฉพาะตัวนะคะ แม่ไหมอะเคยเจอโดนหลอกมาแบบนับครั้งไม่ถ้วนแล้วค่ะ คือแบบว่า อ่ามีรังผึ้งมาด้วยเลย แล้วก็มาถามเราบอกว่า โอ้เพิ่งไปตีผึ้งมา เอ่อ ได้เยอะเลยพี่จะเอาไหมคะ แม่ไหมก็สั่งไปเลยค่ะ พันเจ็ด <laughs> ปรากฏว่าเป็นน้ำผึ้งปลอมค่ะ มาตั้งไว้นานแล้วเขาจะเป็นสีดำเลยค่ะ อันนี้น้ำผึ้งแท้เนี่ยเราตั้งไว้นานแค่ไหนสีเขาก็จะออกน้ำตาลอย่างนี้นะคะ นี่ คือแม่ไหมพูดเนี่ยจะได้ให้เราระวังกันนะคะว่าไอ้ที่มีรังติดมากับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเล่ขายเนี่ยไม่ใช่น้ำผึ้งแท้เลย คือเราเราไปซื้อที่ที่ร้านสมุนไพรที่ก็จะมีน้ำผึ้งแท้นะขวดประมาณหกร้อย หกร้อยบาทขึ้นไปเนี่ยจะเป็นน้ำผึ้งแท้น้ำผึ้งป่าค่ะ เขาจะบอกเราเลยว่าเป็นน้ำผึ้งอ่ามาจากแหล่งไหนอะไรอย่างเงี้ยได้ ถ้าถ้าเรามาทำเป็น เป็นสมุนไพรที่ว่าบำบัดโรคเงี้ย เราก็ต้องเอาเป็นน้ำผึ้งแท้น้ำผึ้งป่าดีกว่าเนาะจ้ามาทำกันเลยจ้า แล้วก็จะใส่น้ำเย็นน้ำเย็นจัดลงไปนะคะกะว่าประมาณแก้วหนึ่ง แล้วก็น้ำแข็งน้ำแข็งหลอดค่ะ แล้วก็มะม่วงหาวมะนาวโห่ปั่นก่อนนะคะ ใส่น้ำผึ้งแท้ลงไปค่ะ ตามแต่ว่าเราจะชอบหวานไม่หวานนะคะ แต่แม่ไหมออกหวานหน่อย แล้วก็ได้มาแล้วนะคะ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่เดี๋ยวแม่ไหมชิมกันนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า อร่อยค่ะ อร่อยสำหรับคนป่วยเนาะ เราจะ เราอย่าไป ให้หวานจนเกินไปเนาะ เขาก็จะมี สรรพคุณ อ่า เขา สำหรับคน บำบัดโรคมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เบาหวานความดัน แก้ปวดเมื่อย สรรพคุณของเขานะคะ แล้วก็เขา จะต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ ป้องกันโรค เลือดออกตามไรฟัน แล้วเราก็ชะลอความแก่ แต่เราวัยนี้เราคงไม่เอาเนาะ ชะลอความแก่ ปล่อย ปล่อย ปล่อยไปตามกาลเวลาดีกว่าค่ะ เราเอาแบบ ดูแลสุขภาพของเราดีกว่าเนาะ แต่ว่าเขาจะมี แสลงกับโรคอยู่นะ คือคนเป็นโรคไตเนี่ยห้ามรับประทานเลยค่ะ เพราะเขามีรสเปรี้ยวเนาะ แล้วเขาก็มีสารตัวหนึ่งที่แบบไปแสลงกับโรคไต โรคไตเนี่ยเราจะกินแต่ อ่ารสจืดๆเนาะ ถ้าเป็นเปรี้ยวเป็นจัดๆอย่างเงี้ยอย่าไปรับประทานค่ะ แล้วก็ถ้าเราเป็นโรคกระเพาะอาหารเนี่ยเราทานได้ไหม เราทานได้แต่ว่าเราต้องทานหลังจากที่เรารับประทานอาหารไปสักครึ่งชั่วโมงอย่าทานตอนท้องว่างค่ะ เพราะความเปรี้ยว ของน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยจะไปกัดกระเพาะเราได้ ค่ะ คลิปนี้ถ้ามีสาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผักบ้านๆกับแม่ไหมด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อจะได้ ชมสาระดีๆครั้งต่อไปคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ